วันนี้น้อยพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชกันค่ะ ไปกันที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงมานานทำให้เกิดความแห้งแล้งไปทั่ว แหล่งน้ำตามพื้นที่ต่างๆ ก็แห้งทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันค่ะ โครงการเพื่อพ่อเพื่อแผ่นดินที่ก่อนหน้านี้ได้ทำโครงการขุดสระเลี้ยงปลานิลไม่ทำหมันตำบลละ5บ่อเพื่อพ่อเพื่อแผ่นดินฟรี ขนาดกว้าง 9 เมตร ยาว 19 เมตร ลึก 3 เมตร พร้อมมอบพันธุ์ปลาและอาหารสำเร็จรูปไว้ให้ประชาชน เพื่อความยั่งยืนทางอาหารค่ะ แต่ทุกวันนี้น้ำเริ่มขาดแคลน ทางโครงการจึงเกรงว่าปลาจะขาดน้ำตาย จึงได้จัดกิจกรรมเติมน้ำเพิ่มปลาให้อาหารแก่สระน้ำตามโครงการขุดสระเลี้ยงปลา คุณภาริชาติเพชรรัตน์ก็เป็นอีกคนที่ทางโครงการเข้ามาขุดบ่อให้ และยังเป็นบ่อต้นแบบของตำบลอีกด้วยค่ะ คุณภาริชาติบอกว่าต้องขอขอบพระคุณทางโครงการที่นำน้ำมาเติมให้ พร้อมนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลมาเพิ่มให้ เนื่องจากที่ผ่านมาน้ำในสระก็ลดลงเป็นจำนวนมากค่ะทำให้ปลาตายและถูกคนเข้ามาขโมย ซึ่งเป็นปลาที่กำลังจะออกลูกค่ะ
ขอให้โครงการนี้เป็นที่พึ่งของชาวบ้านที่คนยากไร้นะครับ ได้ต่อเนื่องเรื่อยมานะครับ ขอขอบคุณครับ
ด้านกำนันเชษฐ์เพชรศรีหมื่นที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้บอกว่า ต้องขอชื่นชมคุณสมศักดิ์ประธานโครงการที่นำเรื่องดีๆ เข้ามาให้ประชาชนชาวอำเภอทุ่งสง เพื่อเป็นการสร้างแหล่งอาหารในยามที่ข้าวยากหมากแพง และส่งมอบความยั่งยืนให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขได้
โครงการนี้ถือว่าเป็นเรื่องช่วยเหลือสังคมของชาวอำเภอทุ่งสงที่ให้ว่าชาวบ้านทุกหมู่บ้านได้เห็นความสำคัญ ที่จะตั้งตัวตั้งเนื้อตั้งตัวให้ปลอดจากความยากจน ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จชาวทุ่งสงมีความสมบูรณ์อย่างแน่นอน
คุณสมศักดิ์ลาภมหานนท์ประธานโครงการเพื่อพ่อเพื่อแผ่นดินกล่าวว่า ทางศูนย์แจกจ่ายพันธุ์ปลานิลของพ่อไม่ทำหมันขยายพันธุ์ต่อได้ ได้รู้ถึงปัญหาของประชาชนในช่วงขาดแคลนน้ำจึงได้ออกรถน้ำมาใหม่ ซึ่งบรรทุกน้ำได้ 6,000 ลิตรต่อเที่ยว ออกไปเติมน้ำให้ตามบ่อปลา ซึ่งทางโครงการได้ขุดไว้ให้เป็นการเบื้องต้นก่อนค่ะ และหลังจากนี้จะดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามบ้านเรือนต่อไป
เนื่องด้วยวันนี้ทางศูนย์แจกจ่ายพันธุ์ปลานิลของพ่อ ไม่ทำหมันขยายพันธุ์ต่อได้ ได้จัดกิจกรรมพิเศษ เพื่อ ร่วมแก้ไขปัญหาภัยแล้ง นะครับสำหรับโครงการขุดสระ เลี้ยงปลานิลไม่ทำหมัน จะขอน้ำนี่นะครับ ตอนนี้เนื่องจากรถน้ำเพิ่งมาเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับนะเพิ่งจะได้ใช้งานก็ ไม่กี่ครั้งนะครับ แต่ว่าต้องเร่งงานของศูนย์ก่อนนะครับ ที่ได้โครงการไป ก็ต้องเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับเขาก็ตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้ จำเป็นต้องเอามาเติมน้ำที่นี่ ทำกิจกรรมนี้ก่อนนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้วางแผนชัดเจนว่าจะช่วยเหลือสังคมยังไง
สำหรับการจัดกิจกรรม เติมน้ำเพิ่มปลาให้อาหาร ก็ได้รับการสนับสนุนโดย ศูนย์แจกจ่ายพันธุ์ปลานิลของพ่อไม่ทำหมันขยายพันธุ์ต่อได้ โครงการเพื่อพ่อเพื่อแผ่นดิน กองทุนแสนสาหัส สโมสรไลออนทุ่งสง ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดลาภทักษิณปิโตรเลียม คืนกำไรสู่สังคมค่ะ ดวงคำปิดใจถ่ายภาพ สุนิสาแสงระวี รายงาน ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือในส่วนของน้ำอุปโภคบริโภค ท่านสามารถเข้าไปดูในเพจกองทุนช่วยคนแสนสาหัส หรือประสานงานไปได้ที่เบอร์โทรที่โชว์หน้าจอได้เลยค่ะ